หรอกมันมัน drop เพราะว่าไอ้เหี้ยเล่นกอล์ฟยอนเนี่ย
<laughs> เหี้ยมึงโทษเขาหย่อนเงี้ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมึงอย่าโทษก๊อฟยอนไม่เอาไม่เอา ตอนก่อนมึงเข้ามาเขาเล่นกันโหดเลยนะมึงไปย้อนดู stream ย้อนหลังได้กูบอกเลย
เออเขาดูเขานั่งดูกันอยู่
ไอ้เหี้ยถ้าถ้ามันพูดว่าก่อนมึงเข้ามาเขาโหดแสดงว่ากูเข้ามาก็อ่อนเลย
ถูกต้องถูกต้องกูตาพูดอ้อมๆมันเนี่ย
เออ
นี่คือด่านตำนานนะคือด่านจัสตินบีเหิน <laughs>
มึงจำได้วะ แล้วก็ด่านนี้ก็เป็นไอ้นี่ด้วยนะว่าอีลูกครึ่งฝรั่งนะวะ
อะไรนะ
ไอ้ลูกครึ่งฝรั่งก็ก็ด่านนี้นะวะ
ใช่ด่านนี้มีมีตำนานเยอะด่านนี้กูบอกเลย <laughs> จริง เพราะเขาคือ Volskaya Industries of the Year of the เจโรนโกนธัญญะนั่นเองนะครับผม
อืม
มันเยอะจังวะ
เยอะ
ไอ้เหี้ยแม่งหลายนามสกุลเหลือเกินไอ้สัตว์
ยศจัง
มึง เอ เค เอ มึงเยอะจังวะ
เอ เค เอ ย่อมาจาก
อากะไง
อาขาผู้น่ารัก
อากะไง
ใช่
ขอทีละคนขอทีละคนเลยมาเนี่ยวัดกันเลยขอทีละคนเลยไอปอนอะไรนะ
ขอบคุณมากพี่บอล อ่า
เอ เค เอ ย่อมาจากอะไรนะ
เดี๋ยวได้คนอื่นก่อนคนอื่นก่อน
ไปครับ
เออคนอื่นก่อนด้วย
<laughs> เขินเขิน
ไปฮะ
น้องก็เขิน
มาไอแห้งไอแห้งอาตามมึงไอแห้งแห้ง
ว่า ซาร่า
เอ เคเอ ย่อมาจากอะไร
ย่อมาจาก อาคารตุกะอารักขาคุณไง อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ว่า
มันจะวาร์ปเข้าหลังบ้านมันจะวาร์ปเข้าหลังบ้านมันมีซิม
อะไรวะ
ใช่มีซิม ถ้าไม่มีซิมก็จะโทรไม่ได้นะครับ
ไอเอเค เอ ย่อมาจากอะไรไอ เค เอ เค เอ ย่อมาจากอะไร
เอ เค เอ ย่อมาจาก Away Calm Love อ่ะฮะโทษ โทษโทษโทษ
What the fuck มันยากไป
ได้ได้ได้ ได้ได้
มันสดไปนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
ก็ดีถือว่าเป็นการวัดไงว่าแบบเฮ้ยใครแบบ
ไหวพริบดีอย่างเงี้ยเหรอ
เอาที่ทำอะไรฮัทเนี่ย
เอาหุ่นได้บ่
ได้เดี๋ยวต้องได้
วิดีโอยิงฟรีอยู่ข้างบน
เคยเห็นวิดีโอหัวแตกเพราะน้ำแข็งปะล่ะ
นี่ใครดีว่าวิ่งเฮียอะไรในพอยต์เนี่ยฆ่ามันทีดิ
ไม่ค่าครับ
ฆ่าไม่ตายอ่ะ
นี่ไงเมอร์ซี่แล้วเหลือเมอร์แล้ว เออแค่นั้นแหละฟาร่าฟาร่าฟาร่าฟาโหลฟาร่าฟาโหล ฟาร่าครึ่งหลอดฟาร่าครึ่งหลอด เออเล่นกันดีไว้เล่นกันเก่งเหมือนเล่นไล่เขายังไงไม่รู้เลย
เล่นไล่เขาจริง
ได้ได้
<laughs>
แต่เมื่อกี้เหมือนแบบเหมือนพิสูจน์ว่าแบบถ้ากูเล่นกลางมึงจะรักกูอยู่ไหมอ่ะ
ไม่ ไม่ไม่มันไอ้นี่ไงเขินไงแบบเขาเรียกเก่งๆเปล่าวะ
อาจจะตื่นเต้นเนี่ยตื่นเต้น
ตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นตื่นเต้น stream อยู่
เออมีคนเพิ่ง
เออ
เออมีคนเล่นมาเล่นด้วยไงก็เลยแบบเขิน
เต้น
มันแอบเข้าข้างหลังอีกแล้วมันแอบเข้าข้างหลังอีกแล้ว
อาจจะเป็น
เข้าข้างหลังนะจ๊ะ
ประมาประมาไปนิดหนึ่งเนี่ย
ไอ้เหี้ยซิมนี่หลายรอบแล้วเนี่ยเอาดิเอาดิเอาแม่งดิ
ซิมหลายรอบซิมหลายรอบ
โอ้ยเหี้ยไรฮาร์ดไอ้สัตว์
ซิมโลซิมโล
อยากรู้มัน
เหี้ยแม่งทุบอ่ะ
เฮ้ย ขอบคุณคุณคามเลิฟด้วยนะฮะที่ชุบผม
มันเลิฟเฮียอะไรกู
ไอปอนชุบไอปอนชุบ
<laughs> เอาเหรอ
ริปเปอร์อยู่ข้างหลังริปเปอร์อยู่ข้างหลัง
เหี้ย แม่งมีตาหาวีแมมีแววไหมนะวะ
ริปเปอร์อ้อมมาข้างหลัง
เอาเอา
<laughs> อย่าอย่าอย่าพูดงั้นเดี๋ยวผิดใจกัน
ผิดใจกัน <laughs> ผิดใจกันตั้งแต่ได้คาบแล้วไอ้สัส
มีของนะครับ มี อี เอ็ม พี นะครับ
<laughs>
มีของนะครับมี
ก็เห็น
อี เอ็ม พี นะครับ
ก็เห็นเขาอยากเล่นด้วยไง
จัดติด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 
มี อี เอ็ม พี นะครับ มี อี เอ็ม พี
จะเอาก็เอาจะเอาก็เอาจะเอาก็เอา
ครับ ริปเปอร์มีอันติมั้ง
เร็วเร็วเร็ว
ไม่มีไม่มี
โอ้
ไอ้ประหยัดข้างหลังมึงประหยัดโธ่เอ้ยวิ่งไปโดนปากกระบอกปืน
เห็นมันมีกำแพง โอ้ยอีริปเปอร์ไม่คุยกับกูเนี่ยโอ้ย
ทีมทีมจะตายทีม
ร้อยพอยสอง
เรียบร้อยจบจบ
พอยบีเลยจ้า
จบ
เฮ้ยไม่แพ้หรอก
สวัสดีคุณประหยัดด้วยนะครับ
จบ
สวัสดีครับ
จบบอกเลยว่าจบ
มันมีโล่ด้วยเหรอวะมีมีตัวอะไรอะไรฮาร์ดโอเค
พอยสอง
แม่งไม่ได้เก่งนะจริงๆคือคือเนื้อในคือไม่ได้เก่งหรอกที่เก่งๆมานี่คือกระล่อนล้วนๆ
<laughs> โชว์ภูมิโชว์ภูมิ
ฟลุกกระล่อนเหี้ยแม่งไม่มีอะไรเล่น
โอ้
น้องฟรอนกระรุกไง
เกลียด อย่าอย่าให้ใครรู้นะว่าแม่งเรียนโรงเรียนเดียวกับกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงเหยียดเหรอเหยียดเพศ
<laughs> ไม่ได้เหยียดเพศ
เขาแค่ไม่อยากให้รู้ว่าเรียนโรงเรียนเดียวกันเฉยๆ
นี่ไงเฮ้ยทำไมกูโดนกูเหี้ยกูรอดระเบิดดีวะได้ไงวะ
รอดดีครับ
ลืมไปว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กมันใหญ่กว่าเพนตากอนนี่หว่า
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
เนื้อในคือไม่ได้เก่งนะเว้ยเอาจริงๆเลย
ทีมเราอะนะ
Microsoft เผยไง
ว่า
ทำไมอะ
Xbox เวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด จะมีขนาดใหญ่กว่าแม่มึงอีก
<laughs>
แต่มันยึดพอยต์แล้วอ่ะ
จบแล้ว
มันยึดพอยต์แล้วอ่ะต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะฮะตอนนี้เราจะงัด
ได้ดิได้อยู่ได้อยู่มันมีโลหลายตัวเลยเข้าไปหน่อย
เราจะงัดตัวโหดมานะครับตัวโหดที่สุดของเราเนี่ยตัวที่โหดที่สุดของเรา
โอ้ ย เรียบร้อยก็จบ ไหม
ได้ได้ได้เข้าหน่อยเข้าหน่อยโลไหนตัวโลไหน
เนี่ย
โอ้ย
ตัวดูดตัวโอ้
โอ้
โอ้
ต้องแล้วนะได้คุณแบ็คพีซได้ออกไปนี่
<laughs>
ซี่มานะมาอีซี่มาไอสัตว์
<laughs> สุดยอดเลย
กดเลยกดเลยกดเลยอย่าไปมัว
ไอ้
เออ
ทอกกับมัน
ไชนีสพ่อไงเหี้ยสมองแม่งยังเลือกไม่ถูกเลยภาษาอะไรไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยไอเด็กหี ก็บอกแล้วว่าโยมาฟักโยแรดไอทีแตกตาย
โอ้ยเมื่อยจังเลย มันก็คิดว่าพี่เป็น Chinese ไง
ใช่นี้ภาษาเหี้ยอะไรมันแยกภาษาไม่ออกเหรอวะ
อ๋อ
มันเห็นที่อะไรมันตอบ Chinese หมดก่อนมันตอบไว้ก่อน
ไชนีสก็เล่นโหดอยู่
แม่งเหยียดเชื้อชาติไอ้สัส
เออไม่เคยอ่ะไชน่าน้อยไม่รู้จักอ่ะ
ในหน้าน้อยคอยนาน
ใช่ เมื่อกี้ยังเก่งอยู่เลยไม่ใช่เหรอวะ
อะไรนะ อ้าวเพลงใหม่ Black Veil Brides มาแล้วเนอะ
เฮ้ย
อ่าเดี๋ยววันนี้วันนี้เราจะนั่งเราจะนั่งดูนี่กันนะฮะของ
ผมทองวะ
Sweat Sixteen นะฮะ
โอ้มาแล้วหล่อม
มาหรอ มาวะ
มันมาเป็นเพลงไหมเหรอ
หรือว่า
มามาแต่เพลง
โอเพลง
อ่าทีมเดิมไอสัตว์ทีมเดิมไอ้เหี้ยสตาร์
อ่าได้ได้เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู
รู้ได้ไงวะ
เช็คดิ
ใจน่าน้อย
บอกเลยกูจะเอาขยับมือคนเดียวเลย
มึงเจอกูไอนาฮี
มันจะกูไอนาฮีปีน้อยนัมเบอร์ทู
<laughs>
<laughs>
Number one
อังกฤษพีทไอดอน ปีนอยดัมเบิลทู
เมียนมานัมเบอร์ทรี
ภาษาเหี้ย แยกภาษาได้ออกก่อนไอเหยินไอเหี้ย เมียนมาโมมัมโบมัมมัมโม
ปูตังอิมนาโม
อินนาโม แปลว่าชอบไหว้พระนั่นเอง
ถูกต้อง
ใช่
เดี๋ยวเรียกง่ายๆว่าสเลปาโกกู้นะครับผม
ชอบชอบคำนี้อ่ะ
ใช่
ชอบเดี๋ยวกูพูดทุกวันเลยนะวะ
ชอบทะเลปลาโกโก้
ไม่ได้พูดแล้วเหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง
อะไร ไหนทะเลปลา
รอบนี้มันเล่นไอ้นี่ว่ะรอบนี้มันเล่นเป็นกีตาร์
เล่นเหี้ยอะไรก็โดนกูฆ่าหมดอะบอกกันตาเนี้ย
เออก็ใช่ไงมันอยู่ที่ฝีมือ กระสุนด้านเมื่อกี้ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะ
อะไรอะไรอะไรหึอะไรหึ
อะไรมึงเล่าอะไรมึงเล่า
อะไรอะไร มานี่ดิมานี่ดิอีซี่นัมเบอร์วันไหนมาดิ
ทหารอยู่เนี่ยยิงหน่อย
วิ่งหนีโอ วิ่งหนีจีหอยเลยดอก
จีหอยคืออะไร
เห็นไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเป็นเมอร์ซี่มันเปลี่ยนเป็นเมอร์ซี่มันเปลี่ยนเป็นเมอร์ซี่
จ่อย ถอยมาบักอ้วน ทุกคนแม่งเหมือนรวมใจกันงัดตัวนี่มา
ตัวที่โหดที่สุด
เอ๊ะ
เออยังไงโหยังยิงไงตัว
เออมันหลับแต่หัวแม่งใครยิงหลับวะโคตรเซียนคุณครามเลิฟนี่เองนะฮะ
อะไรจ้าอะไรฮัทจ๋า
ยิงโล่มันยิงโล่มัน
บอกเลยกูจัดฟอร์ยูคนเดียวเลยสัตว์
ประหยัดโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยระเบิด เดฟเดอะเกมแล้วกันนะน้องสตาร์นะนะครับผม น้องบราวนี่เอ็กซ์เข้ามาแทนเนี่ย
ทำไมมัน left the game วะไอ้เหี้ยมัน left the game อ่ะ
มันคนละทีมกัน
กระจอกไง อ๋อไม่ได้มาด้วยกัน
ไม่ได้มาด้วยกัน
ได้ได้
ไม่ได้มาด้วยกัน มันมีคนที่ไม่ได้มาด้วยกันสองคน
ไลฮาร์ดโผล่มาข้างหลัง
ตายมัน นี่นี่มานี่นี่มานี่นี่โอ
มีอะไรมีอะไร
้ ยังไงฮะแวบเก่งกับมึงอะฮะ
จะติด what
จัดที่อะไรจัดอะไร
จัดติดทำเหี้ยแล้ว
หวยอะไร
จะติด
น่ะ
เปอร์สัตว์
สูงไป
เมอร์ซี่อยู่ไหนวะ
ไทเซอร์กูยิงไม่โดนเออ
โอ้โหลิงแม่งกระโดดไปเอาเฮียโคตรโคตรเถื่อนโคตรแค้นโคตรโกรธกระโดด
ลิงมันต้องโดดไปเอาอยู่แล้ว
บอกตาเนี้ย
ยังไงฮะฮะ บอลตะ
ไงพวกมึงอ่ะ
เปลี่ยนเป็นมอยล่ามึงมอยล่ามึงคิดว่ามอยล่าจะช่วยมึงได้เหรอฮะ
เพิ่งตายกันเด้อใครปั่นไว้เฮียเลือดแม่งโคตรน้อยเลย
เฮ้ยเหี้ย
เอ้า <laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยได้ตัวเดียวไอ้สัตว์
เฮียเฮียเดเซเรียได้ได้ได้
ห่วยเอ้ย
อันติยังไม่ได้ใช้เลยว่ะเฮียใครอีซี่วะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยยังไง
รอรอรอจบเกมก่อนรอจบเกมก่อนพิมพ์ easy ทุกคนเลยเนี่ย
เฮ้ยใจเย็น
ยังไง
ใจเย็นดิใจเย็นอย่าเราอย่าไปเกรี้ยวกราดกับเขา
ไม่ได้เกี่ยวกาดเลย
ยังยังเผื่อเกมพลิกไงเดี๋ยวเผื่อเกมพลิก
กูเกลียวแล้วกูเกลียวกาแล้ว ก่อนไส้
เกมไม่พลิกหรอกโถระดับนี้แล้ว
สริปาโก
นี่ก็เปลี่ยน
สีดูมึงอ่ะ
กู้เนี่ยครับ
อืมเสปาโกกู้ไง
เรปายโอ้โหเหี้ยอะไรนักหนาไว้สัตว์
เฮ้ยไม่เอาใจเย็นตีกันเองไอ้สัส
แม่งเน็ตแม่งเอง
สัตว์เดี๋ยว left the game แม่งเลย
ต้องขอโทษคุณแบ็กจีสด้วยนะครับ
เอามันยังอยู่อีกเหรอ
ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่ไม่อยู่เขาไปเล่นกับเพื่อนแล้ว
ไอ้เหี้ยเข็ดเลยนะไปบอกให้
แต่มึงดูได้นะเว้ยว่าเขาเล่นกับเพื่อนหรือเขาเล่นคนเดียวอยู่
<laughs>
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อยากรู้ความจริง
เออ พี่พี่
<laughs> อยากรู้ความจริง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเจ็บนะเว้ยความจริงอ่ะ
ยังไงพี่กิเต้ยังไง ต่อยทั้งทีเงี้ยเอาดิ
ไอฮาร์ดเหรอเอ้ยเปอร์เปอร์
ใครสตันอะไรฮะให้กูวะ
เปอร์ริเปอร์ริเปอร์เดี๋ยวดิ
น้ำใจ
ไปไหนแล้วมาเพื่อปราบกูไม่ใช่หรอ มาเพื่อปราบกูไม่ใช่หรอ
ฮีไว้หน่อย ติดแท็บ
แบบ
มันจะมีตัวมุดมาข้างหลังปะวะ ไม่มีนะ
พุ่งมาเลยพุ่งมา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 
แป๊บหนึ่งนะหมา
ทำได้แค่
เจอแก๊ง
น้อย
นี้เหรอวะ
กูกับเครื่องชนเป็นไงสัตว์
หมาเด็กเรียกกู กูโดนห้ามฮีน
ข้างบนไม่มี
แฮมระวังแฮมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จังโลจังโลมาก
แป๊บหนึ่ง
สนุกไหมพวกมึงอ่ะ
ต้องไปกดหน้าบ้านไหมเนี่ย
ต้องหรอ ใครอยู่หน้าบ้านวะน่ะไอ้สัตว์
<laughs>
เนียนตินะใครเอามาก
ไปดึงไปดึงเวลาเฉย
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
โนอาปั่นได้เปล่า
มีเมนติ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นชน
ออกแล้ว
เฮ้ยขวาเต็มเลยขวาเต็มเลยขวาเต็มเลยเอาเลยเพื่อน
มัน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 ปั๊มเหรอวะ ทำไมมันมีเกราะกันวะ
มันมีน้องมันมีน้องมันมีน้อง
ได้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 
น้องแวร์
มาเจนอยู่ไหนอะ
น้องมันแอบอยู่
ขวาขวาขวาระวังขวาระวัง
ได้เวลาพิมพ์ป้อมแล้วเว้ย
มาจัดไปเพื่อน <laughs> ขวย <laughs>
ไม่เฮ้เป็นไง ตอนนี้เขาเท่จริง
Easy จริงๆ อยู่แล้วนะอยู่สู้แล้วนะไอ้สัตว์
<laughs> มาดิไอ้สัตว์
<laughs> โกรธทำไมเนี่ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆ <laughs> อย่าไปโกรธเขา
เหี้ยไอ้เหี้ย
คนเราก็ไม่โกรธกันหรอก
<laughs>